ไกด์เพลงผู้หญิงครับ ชื่อเพลงบริสุทธิ์หลักสี่ ลูกทุ่งอีสานนะ คำร้องทำนองจากวิน ชัยพรฟังไกด์ครับ เงียบหายไปนานข่าวคราวอ้ายนั้นบ่มีทั้งสิ้น จากลาดังฟ้าไกลดินหลายรอบกฐินบ่คืนโค้งตาว คิดนำตลอดอาการคิดฮอดจนน้ำตายาวคุ้มเหนือคุ้มใต้ผู้ใดก็เว้า ที่อ้ายบ่ข่าวคงมีไม่ซ้อน ห้ามเตือนใจเฮาบ่คล้อยตามเขาที่เว้าแนวนี้ ให้โอกาสและมองแง่ดีเพื่ออ้ายนั้นมีเหตุผลบางตอน ผ่านยุคจดหมายเล่นเฟซเล่นไลน์บ่เห็นอ้ายอ่อนปีแล้วปีเล่ากี่หนาวกี่ฮ้อนก็มิดอ่อนซ้อนพอปานห้อยไข่ ปัจจุบันผ่านคืนวันมาถึงจุดนี้สาวบริสุทธิ์กับใบหลักสี่ยังเฝ้าคอยพี่บ่มีเปลี่ยนไป บ่แม่นเว้าโพดที่ครองความโสดมาไกลแสนไกล ถ้าแข่งมาราธอนคงวิ่งตะรอนจากเหนือจดใต้ กะนี่ละนาคำว่าจริงใจบ่หวั่นบ่ไหวในกาลเวลา สาวพรหมจรรย์ยังเฝ้าคอยฝันบ่มีล้มเลิกบ่เกี่ยงเลยนะ ว่าสิเคิกแม่นมันสิเดิกปานใดกะยา เอาให้คนทั้งโลกเพิ่นได้ลือกันในการคอยหาต้องมีสักครั้งสมหวังสักคราดังเจตนาอ้ายมาหอมแก้ม